สวัสดีครับพบกับช่องคมตาแหล่
ซาว เพลงหนึ่งเพลงเด้อค่ะเด้อ
เอฟซี แวน้อยครับ ลูกสาวเช็คสาวครับผู้บ่าวคนแรก
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้ฮักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บัดนี้ เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือฮักเป็น ฮัก เลขผัดมาออกโตกับอายมีคนใหม่แบบบ่เงิดกันคักอายแค่มาตัวให้ฮัก ได้ใจแล้วอายก็แซวดี งายทองปังงานปานผู้กองนานหมอลำใจถึกอายเอาตีนยำหุ่นบ่ยังมองดี เพราะว่าจ้า ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้ฮักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตีอายละปีผากังย่างนี้โอ้ ย น้องสาว งายทองปังงานปานผู้กองนานหมอลำ ใจถืออายเอาตีนยำหุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้ฮักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอ ลำว่าอ้ายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อ้ายละปิดผ้ากัน โอ้ ย ทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ
เป็นการ check sound ดนตรีเครื่องดื่มสมโอทีนะครับเครื่องดื่มสมโอทียังเหลืออยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้าไปรับเอาเครื่องดื่มสมโอทีเด้อนะครับเราแจกฟรีนะครับจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย
แจกฟรี
นะครับแจกฟรีครับพี่น้องครับกับเครื่องดื่มสมโอทีอย่าง
ตั้งแต่สิบแปด ปีขึ้นไป แต่ว่า
จ้ะอยูนี่คือสีได้เบิร์ดละล่ะ
ขึ้นสิกายเบิดแล้วล่ะ
เออไกลเบิร์ดละล่ะเดินไปรับหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับจำนวนจำกัด
<laughs> ครับ อ่ะ
อู้เสียงลมแห้งแถวบัดที่นี่เอามานาด้านหลัง
อ่าลมแห้งลมแห้ง
จ้ะอุ้ยขอบคุณพี่กำมอดถือถือนี่จังบาทเนี่ยเดี๋ยวเปิดไฟให้จังน้อยแน่ข่อยบ่เห็นหงเปิดไฟสักคนข่อยเว้าเนี่ยจังปิดเด้อ เออเปิดให้จังบาทนะพี่เวทเออ เปิดให้เออให้เห็นหงจังข้าวเนี่ยหันหน้าไปทางนี้ครับพี่น้องครับหันหน้าไปทางทางจอพี่เด้อทุกคนลุกขึ้นนะครับวันนี้งานเกิดขึ้นได้นะครับเพราะเป็นโครงการ
เออ
การกุศลนะครับมูลนิธิ Miracle of Life เพื่อสนับสนุนโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยรายได้ นำเข้ามูลนิธิ Miracle of Life นะครับหลังจากหักหักค่าใช้จ่ายวันนี้งานเกิดขึ้นได้นะครับขอบคุณ ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยครับคุณท่านนิรุตมณีพันธ์นะครับท่าน